สจิตตปริโยทะ
เริ่ม
ปะนัง
เริ่ม เริ่มเทศแล้วค่ะเดี๋ยวไปติดกันเทศก่อนนะคะ
เอตังพุทธานะสาสนังติ ณ บัดนี้
ฟังเทศกันค่ะ
อาตมาภาพจะได้ทำการแสดงพระธรรมเทศนา
มาแสงไปติดการเทศก่อน นี่มีพี่ๆน้องๆเข้ามา
ใน มาฆบูชากถาเพื่อประดับสติปัญญา ของท่านสาธุชนพุทธบริษัท ที่ได้มาสันนิบาตประชุมกันณ
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oh Onward นะคะวันนี้
ที่นี้ในวันนี้
มาพาท่านมาทำบุญวันมาฆบูชาค่ะ
เป็นวัน
ฟังหลวงพ่อเทศค่ะ
ปุณ
ประจำวันพระนี้
นิดิถีแห่งเดือนมาฆมาส
ประจำมาฆบูชา
คือเป็นวันเพ็ญเดือนสาม
นะคะ มานั่งฟังเทศกันค่ะ
ซึ่งเป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนา พระศาสนา ของเราที่ได้ยั่งยืนมาถึงทุกวันนี้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ทุกคนมาดูให้ทั่วถึงนะคะ
ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในรอบปี
พี่น้องพี่น้องชาวบ้านหนองผักชี รอบ
เพราะเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
รอบ ป้าแสงขออนุญาตนะคะว่าถ่ายทอดสดนะคะวันนี้
ได้ทรง วางรากฐานของพระพุทธศาสนา แล้วทรงเผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่ คือเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ประทานโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมคณะสงฆ์
นั่นไม่ได้จะหงายปังงางแล้วเดี๋ยวติดกันเทศก่อน
ของ อรหันตสาวกซึ่งประกอบไปด้วยองค์สี่ที่เรียกกันว่าจาตุรงคสันนิบาตนั่นเอง แล้วได้ทรงส่งพระอรหันตสาวกเหล่านั้นไปประกาศพระศาสนา คือไปสอนศีลธรรมแก่ประชาชน ตามคามิ คมของชนบท และราชธานี ต่างๆทั่วไปทุกทิศทุกทาง คำว่าจาตุรงคสันนิบาตแปลว่า ประชุมพระสาวกซึ่งประกอบไปด้วย องค์สี่ หรือ การประชุมด้วยองค์สี่องค์สี่คือกล่าวว่าได้แก่ พระสงฆ์ที่มาประชุมกันในวันนี้ ล้วนเป็นเอหิภิกขุ คือได้รับอุปสมบทโดยตรงจาก องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง พระสงฆ์เหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นหนึ่ง พระสงฆ์ที่ประชุมในวันนี้มีจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายหนึ่ง วันนั้นเป็นวันเพ็ญ ดวงจันทร์เสวยมาคฤกษ์เต็มบริบูรณ์หนึ่งการประชุมครั้งสำคัญที่สุดในสมัยพุทธกาล ที่เรียกกันว่าจรุงสังฆนิบาต ได้มีขึ้นณที่พระเวฬุวัน มหาวิหารที่พระเจ้าพิมพิสารได้สร้างถวาย นับได้ว่าเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้กับราชคฤห์ ซึ่งเป็นราชธานีแห่งแคว้นมคธ การประชุมได้มีในเวลาบ่ายของวันเพ็ญเดือนสาม ในปีแรกของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ คือประชุมหลังจากวันตรัสรู้ไปเก้าเดือน การประชุมเรื่องสำคัญเช่นนี้มีครั้งเดียวในพระพุทธศาสนา การประชุมครั้งนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญที่สุด เพราะพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในที่ประชุมนี้ สมควรที่สาธุชนทั้งหลาย จะได้ทราบความหมายและเข้าใจของโอวาทปาติโมกข์ต่อไปนี้คำว่าโอวาทปาติโมกข์แปลว่า โอวาทที่ประชาที่ท่านได้ประทานหรือคำสอนของท่านเป็นหลักใหญ่ เป็นชื่อหัวข้อธรรมอันเป็นหลักสำคัญ ของพระพุทธศาสนา สาธุชนทั้งหลายเรียกโอวาทปาติโมกข์นี้ว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพราะเหตุว่า พระพุทธเจ้า บรมศาสดา ได้ทรง ย่นย่อคำสอนของทางพระพุทธศาสนาทั้งหมด ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ลงในโอวาทปาติโมกข์นี้
จะได้พากไปด้วย
เพราะเหตุนี้ และที่นักปราชญ์ทั้งหลายจึงได้ยกย่องว่า
เกี่ยวกับวันมาฆบูชา
โอวา ทปาติโมกข์ เป็น อุตตมอุเทศอัน ภาสิทธินิพนธ์อันพิเศษ ไม่มีภาสิทธิ์อื่นใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ มีใจความโอวาทปาติโมกข์สามตอนด้วยกันสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเรียงระดับไว้เป็นสามคาถา คาถาแรกเรียกว่าขันติปรมังตะโป ตีติขา นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาเป็นต้น แปลความว่าความอดทน คือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง ผู้รู้รู้ทั้งหลายกล่าวนิพพานว่ายอดเยี่ยม ผู้ทำร้ายผู้อื่นเป็นบรรพชิตไม่ได้ทีเดียว ผู้เบียดเบียนผู้อื่นเป็นสมณะไม่ได้ คาถาทั้งสองว่าสัพพะ ปาปัสสะ อาการนังเป็นต้นแปลว่าการกระทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การยังกุศลให้ถึงพร้อมคือเข้าถึงกุศลหนึ่ง การทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง นี่คือคำสอนของท่านผู้รู้แล้วทั้งหลาย คาถาที่สามอนุปวาโท อนุป คาโต เป็นอาทิตย์แปลว่าการไม่กล่าวร้ายหนึ่งการไม่ทำร้ายหนึ่ง ความสำรวมในพระ ปฏิโมกข์หนึ่งความเป็นผู้รู้จักประมาณในภัตตาหารหนึ่ง ที่นอนที่นั่ง สงัดสงบหนึ่ง การประชุมความเพียรใน อธิจิตหนึ่งนี่คือคำสอนของท่านผู้รู้แล้วทั้งหลายเนื้อความของคาถาแรกพระพุทธเจ้าได้ตรัสชี้วัตถุประสงค์คือจุดหมายของพระพุทธศาสนาซึ่งแบ่งได้เป็นสามตอนตอนแรกตรัสว่าความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งพระพุทธองค์จึงได้ตรัส เพื่อชี้ให้เห็นว่าในการเผาผลาญบาปคือกำจัดความชั่ว และในการสร้างสะสม ความสุขความเจริญตลอดถึงการบำเพ็ญคุณงามความดีในด้านต่างๆเช่นการศึกษาหาความรู้และการปฏิบัติหน้าที่การงานเป็นต้นนั้นไม่มีอะไรเท่ากับความอดทน ความอดทนคือขันตินี้เป็นเครื่องสร้างความสำคัญทุกอย่าง แม้การที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ เป็น พระอตุระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเอกอัครบุคคลในโลกก็เพราะทรงได้ขันติ ที่เป็นกำลังใหญ่ จึงได้เรียกว่าขันตินี้ว่าเป็นพุทธการกระทำ
มีติดการเทศน์ระหว่างเทศน์ด้วยนะคะ
คือเป็นการกระทำที่ทำให้ พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งนั้นได้มี การต่อสู้มาตลอดในเรื่องขันติและความอดทน ตอนที่สองที่ได้ตรัสว่า ท่านผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่ายอดเยี่ยม นี่ตรัสชี้จุดหมายสูงสุดของทางพระพุทธศาสนา ว่าในการปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสนานั้นมีจุดหมายปลายทางคือ พระนิพพาน พระนิพพานเป็นจุดหมายอันสูงสุดของพระพุทธศาสนา ความจริงเรื่องพระนิพพานนี้มีคำสอนเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น คือคำสอนให้ถึงพระนิพพาน แต่ที่อื่นๆที่สอนนั้น อย่างน้อยสูงที่สุดก็เพียง สวรรค์เท่านั้นเอง ตอนที่สามที่ตรัสว่า ผู้ทำร้ายผู้อื่นเป็นบรรพชิตไม่ได้ทีเดียว ผู้เบียดเบียนผู้อื่นเป็นสมณะไม่ได้ สิ่งนี้ได้ตรัสชี้ในลักษณะของนักบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อแสดงให้เห็น นักบวชของพระพุทธศาสนานั้น ต้องไม่ก่อกรรมทำเข็ญ หรือสร้างความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนแก่ใครๆมีแต่สร้างสรรค์ความสุขความสงบปรารภแต่ความร่มเย็นเพื่อผู้อื่น และแผ่เมตตา ปราณี แก่คนทั่วๆไป ที่แสดงมานี้เป็นเนื้อความคาถาแรกของโอวาทปาติโมกข์เนื้อความของคาถาที่สองพระพุทธองค์ทรงย่นย่อคำสอน ในพระพุทธศาสนาทั้งหมด ตัดเป็นหลักสำคัญสามประการ คือ หนึ่งการไม่ทำบาปทั้งหมด ได้แก่ไม่ทำความชั่วทุกชนิดเช่นไม่ฆ่าสัตว์ ไม่รักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลายไม่พูดเท็จไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนันเว้นอบายมุขทุกชนิดเป็นต้น สองการยังกุศลให้ถึงพร้อมคือเข้าถึงความดี ได้แก่ทำความดีนั่นเอง เช่นมีการเมตตากรุณาขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพการงานสุจริตดำรงชีวิต การดำรงชีวิต ประโยชน์แก่ผู้อื่น สร้างความสามัคคีและมีความเสียสละเป็นต้น สามการกระทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว คือทำใจให้บริสุทธิ์และสะอาดปราศจากสิ่งที่ทำให้เศร้าหมองหรือความโกรธ ความโลภ ถูกความโกรธลบหลู่คุณท่าน ตีเสมอตลอดจนริษยา ตนีและแข่งดีเป็นต้น กล่าวทั้งสิ้นเพื่อให้เข้าใจง่ายๆว่าหนึ่งเว้นชั่วสองทำดีสามทำใจให้บริสุทธิ์สามข้อนี้เนี่ยเรียกว่าหัวใจ ของพระพุทธศาสนา หรือจะเรียกว่า ประมวลคำสอนของพระศาสนาก็ได้ เพราะ รวมคำสอนของพุทธศาสนาไว้ทั้งหมด คาถาที่สองนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่พระ อรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ที่ประชุมกันในคราวนั้น เพื่อให้พระอรหันตสาวกเหล่านั้นนำไปสอนประชาชน คือหมายความว่า ในการสอนศีลธรรมแก่ประชาชนนั้นจะสอนเรื่องอะไร ข้อไหน อย่างไร ก็ให้อยู่ในวงทั้งสามข้อ ให้อยู่ในขอบเขตของการไม่กระทำชั่ว ของการทำความดี และของการทำใจให้บริสุทธิ์ อย่าไปออกนอกเหนือนอกจากสามข้อนี้ คือให้สอนตามประมวลนี้ เพราะเหตุนี้แหละคำสอนของพระอรหันตสาวกเหล่านั้น ไปสอนในสถานที่ต่างๆจึงได้ตรงกันหมดแม้จะจะแยกแยะกันไปอยู่ห่างไกล หรือต่างเวลา ผู้ฟังทั้ง ด้านของทุกประเภท ต่างตระกูล ก็คงจะสอนเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดไม่มีลักหลั่นหรือขัดแย้งกันเลยอันหนึ่งมีข้อสังเกตที่ท่านสาธุชนทั้งหลายควรจะใส่ใจอยู่อย่างหนึ่ง คือคนเรานี้ เมื่อไม่มีความชั่วทำแต่ความดี เช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนทรมานทำให้สัตว์ต้องลำบากเดือดร้อนมีแต่เมตตากรุณาบำรุงเลี้ยงดูสัตว์ ให้ความปลอดภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย หรือไม่รักทรัพย์ไม่ช่อฉน ไม่ช่อราชบางหลวงไม่ประกอบอาชีพในทาง สุจริตประกอบอาชีพในทางสุจริตเป็นสัมมาอาชีพเช่นกสิกรรมพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมเป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนที่ดีมีประโยชน์ เพราะคนที่ดีคือคนที่ไม่ได้ทำความชั่วแต่ทำความดีตลอดมาแต่เหตุไฉนในคาถาที่สองที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเพื่อให้พระอรหันตสาวกนำไปสอนประชาชนนั้น จึงต้องตรัสถึงสามข้อหลัก ข้อที่หนึ่งเว้นชั่ว ข้อที่สองทำดี ข้อที่สามทำใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งตรัสข้างต้นสองข้อนั้นก็น่าจะพอแล้วสำหรับความดี ที่เป็นเช่นนี้คือพระพุทธองค์ได้ตรัสข้อที่สามคือการทำใจให้บริสุทธิ์เข้าไว้ คือเพื่อช่วยให้สองข้อข้างต้นนั้น ไปติดต่อไม่ให้สะดุด หยุดยั้งหรือเสียในกลางคัน คือเป็นหลักประกันให้สองข้อข้างต้นอำนวยผลอย่างสมบูรณ์ไม่บกพร่องเพราะคนเรานี้ มีแต่ความสำคัญอยู่ที่ใจความสำคัญอยู่ที่ใจทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับคนเราและในตัวของคนเราไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับจิตใจฉะนั้นจิตใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในโลก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ จิตใจ ตั้งต้นขึ้นที่จิตใจก่อน คือเริ่มคิด ขึ้นด้วยจิตใจก่อนทั้งนั้น ถ้าจิตใจไม่ดี ถ้าจิตใจถ้าจิตใจของโยมดีทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญเป็นรูปออกมาก็เป็นฝ่ายดีทั้งหมดถ้าจิตใจไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเป็นรูปนั้นก็เป็นฝ่ายไม่ดีทั้งหมด คนเราจึงจะสุขหรือจะทุกข์ ก็อยู่ที่จิตใจของแต่ละคน จะร่มเย็นหรือจะเดือดร้อน ก็อยู่ที่จิตใจนี่แหละ ฉะนั้นจึงกล่าวได้เต็มปากว่าทุกอย่างสำคัญอยู่ที่ใจ สมด้วยเทศนา พุทธภาษิตที่ว่า มโนปุพพะมัง ธรรมาเป็นต้นแปลความว่าธรรมทั้งหลาย มีใจถึงก่อน มีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จมาแต่ใจ ถ้าบุคคลมีใจร้ายจะพูดก็ตามจะทำก็ตามเพราะมีใจร้ายนั้น ทุกย่อมตามเขาไป เหมือนล้อ หมุนตามรอยเท้าโคที่ลากแอกไปก็ฉะนั้น แต่ถ้ามีใจผุดพองจะพูดก็ตาม จะทำก็ตามเพราะความมีใจผ่องใสนั้น สุขก็ย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาที่ไม่พรากจากร่างกายนั้น สภาพการทั้งหลายในโลกนี้มีอยู่มากมายหลายร้อยต่อหลายร้อยประการหลายพันประการก็จริงอยู่ แต่เมื่อจะกล่าวโดยรวมแล้วก็คงมีเพียงสองประการ คือเรื่องดีกับไม่ดีนั่นเอง นะเป็นเหตุอันนี้แห่งความสุขความร่มเย็นถ้าเราคิดแต่เรื่องดีๆ เรื่องไม่ดีเป็นเหตุให้สร้างความทุกข์ความเดือดร้อน ทั้งในเรื่องดีและในเรื่องไม่ดีตลอดจนความสุขและความทุกข์เหล่านี้ล้วนสำเร็จมาแต่จิตใจทั้งนั้นเมื่อจิตใจดี คือได้รับการฝึกหัดอบรมมาย่อมใฝ่ดี คือคิดแต่ในทางดีซึ่งเป็นเหตุให้ทำแต่เรื่องดีเป็นไปเพื่อสร้างสรรค์เมื่อจิตใจไม่ดีคือไม่ได้รับการฝึกอบรมคือควบคุมให้ดีก็ย่อมใฝ่ชั่ว แค่คิดทางนี้ไม่ดีซึ่งเป็นเหตุให้ทำแต่เรื่องไม่ดี ไม่เป็นการสร้างสรรค์ ฉะนั้นท่านได้สอนฝึกหัดอบรมสภาพจิตดังพุทธภาษิตได้ตรัสว่าจิตสัตตะ ทะมะโถสาธุการฝึกจิตเป็นความดีจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ สมเด็จพระจอมไตร บรมนาถได้ทรงทราบเหตุผลเหล่านี้อย่างแจ้งชัดจึงได้ตรัสข้อที่สามคือสจิตตปริโยทปันนังการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วเข้าไว้ด้วยเพื่อจะได้ช่วยให้ข้อ สองข้อข้างต้นอำนวยผลดีดังกล่าวเห็นไหม จะทำไว้พร้อมหมด กลัวสองข้อแรกจะผิดพลาดเสริมด้วยข้อที่สาม ให้ทำใจให้บริสุทธิ์เข้าไว้ นี่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้เป็นหลักปฏิบัติสำคัญ ที่จะได้ประกาศศาสนา หมายความว่าพระพุทธองค์ได้ทรง วางระเบียบในการสั่งสอนศีลธรรมแก่ประชาชน ว่าผู้ที่สอนต้องเป็นผู้ไม่กล่าวร้ายคือไม่พูดจาให้เขาต้องเดือดร้อนต้องเป็นผู้ไม่ทำร้าย คือไม่ทำให้เขาต้องเดือดร้อนมีวจีกรรมและกายกรรมบริสุทธิ์สะอาด พูดและทำด้วยเมตตากรุณา มีความสำรวมในพระปฏิโมกข์คือประพฤติเคร่งครัดในระเบียบแบบแผนรู้จักประมาณในภัตตาหาร ที่นั่งที่นอน ก็ดูสงบสงัดเหมาะแห่งสมณะ คือต้องไม่เห็นแก่การกิน และต้องมีใจแน่วแน่เข้มแข็ง ไม่ท้อแท้ ไม่ท้อถอยรวมความว่าไปทำงาน ก็ให้ไปทำงาน กันอย่างจริงจัง ทำงานเพื่องานมุ่งสันติสุขแก่ประชาชนเป็นสำคัญ ไม่ใช่ไปหาความสุขสนุกสบายอะไรอย่างนั้น เนื้อความที่สามในคาถาโอวาทปฏิโมกข์ตามที่ได้พรรณนามานี้ คือวิธีสั่งงานของพระพุทธเจ้า การที่พระองค์ได้ทรงสั่งพระสาวกไปทั่วประเทศ พระศาสนานั้นก็คือ พระองค์ได้ทรง ส่งพระสาวกไปทำงาน ความจริงแล้วพระองค์เคยส่งไปแล้วสองรุ่น รุ่นแรกเป็นพระอรหันต์ล้วนมีจำนวนอยู่หกสิบองค์ รุ่นที่สอง เป็นพระอริยบุคคล ทั้ง เสขภูมิ คือยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์มีจำนวนสามสิบองค์ พระองค์จึงได้ทรงส่งไปอย่างธรรมดาธรรมดา คือตรัสเพียงว่าเธอทั้งหลายไปจาริกประกาศพระศาสนานะ เพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชน ไม่ได้มีวิธีพิเศษใดๆเลยแต่ในการส่งไปในคราวนี้ พระสาวกมีจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ซึ่งเป็นการส่งครั้งยิ่งใหญ่และครั้งสำคัญ พระองค์จึงได้ทรงสั่งงานอย่างชัดเจนและละเอียดถี่ถ้วน คาถาที่หนึ่ง บอกวัตถุประสงค์ของงาน คาถาที่สองบอกลักษณะเนื้อหาของงาน
อย่างอย่างที่เราได้เรียนในตำราใช่ไหมคะวันนี้
คาถาที่สามบอกวิธี การทำงาน
วันมาฆบูชาพระพุทธเจ้า
เพราะพระองค์
มีพระสงฆ์จำนวน
ทรงสั่งอย่างนี้
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปไปเผยแพร่ศาสนานะคะ
ศาสนาของพระองค์จึงเผยแพร่ ไพศาลอย่างรวดเร็วและยั่งยืนคงทนจนถึงเท่าทุกวันนี้ พระวาทปฏิโมกข์ที่สมเด็จพระบรมศาสดานี้
เนี่ย
จึงเป็นตัวอย่างที่ดีของการสั่งงาน เพราะการสั่งงานนั้น ถ้าผู้สั่งสั่งให้ชัด ลงไปว่าทำอะไรบ้าง เพื่ออะไร
นี่
มีวิธีทำอย่างไรดังนี้
มีการนั่งสมาธิระหว่างฟังเทศนาด้วยนะคะ
ผู้ปฏิบัติย่อมปฏิบัติได้สะดวก และงานก็สำเร็จเป็นผลดีสม
หลาก
ความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่เสมอเสมอ
หลากหลายอริยบท ในการฟังธรรม นะคะ ฟังธรรมต่อค่ะ
และโดยเหตุที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทาน โอวาทปฏิโมกข์นี้ว่าเป็นเพ็ญเดือนสามฉะนั้นในวันเพ็ญเดือนสามจึงมีวันสำคัญของพระพุทธศาสนานี้เอง ในวันที่พระสงฆ์นิกรจะได้จัดพิธีสักการะบูชา เป็นพิเศษ เรียกว่ามาฆบูชา ในวันมาฆบูชาเช่นนี้ข้อสำคัญก็คือ
ขยาย
สาธุชนทั้งหลาย
ขยายความของวันมาฆบูชา
จะต้องตั้งใจปฏิบัติตน ละเว้นความชั่วทำแต่ความดีและทำจิตใจให้ผ่องแผ้วเป็นพิเศษ กว่าวันธรรมดาวันธรรมดา เพื่อทำได้ดังนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้บูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยปฏิบัติบูชา อันมีพระรานิสงส์ไพศาล หาประมาณมิได้ เทศนาปริโยสานี
จบแล้วค่ะ
ในการสิ้นสุด แห่งพระธรรมเทศนานี้
ยี่สิบห้านาทีเกือบครึ่งชั่วโมง
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
อนุโมทนาสาธุกับคุณคุณด้วยนะคะทำบุญรับบุญด้วยกันค่ะ
และบุญกุศลที่ท่านได้บำเพ็ญตั้งแต่ต้นมาโดยระดับจนถึงวาระนี้ จงป้องกันสัพภัยวิบัติ
รับพรรับพร
อำนวยความสุขสิริสวัสดิ์ อิทวิมูลมนูญผล ขอให้มีสติปัญญารักษาตน ให้มีความสุขเกษมสำราญทุกทิวาราตรีกาล อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนา ในวันมาฆบูชา คาถา กันนี้สมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงไว้คงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
น่าจะเป็นการกล่าวขอบคุณนะคะ กราบลาพระค่ะ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กายนะวาจานะวะเจตสาวาพุทเธกุกามังปะกะตังมะยังยัง พุทโธปริคันหตุอัจยตังกาลันตะเรสังวติโกพุทเธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กาเยนะวาจานะเจตสาวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวดัมเม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
กาเยนะวาจาวเจตสาวา สังเกกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวสังเก
เป็นการ ขอขมาลาโทษ ทำอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ขออภัยนะคะ ทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่ต่อไปก็เป็นการถวาย ถวาย กันเทศ จะลุกได้ไหมเนี่ย <laughs> ถวายกันเทศค่ะ <laughs> ลุกได้ไหมได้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  ถวายกันเทศกันค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ ถวายกันเทศให้หลวงพ่อเทศ โอเค สาธุค่ะ <laughs> เทศเสร็จก็ถวายกันเทศปัจจัยกำลังใจเราไปก็ถวายผลไม้ นะคะละครละครละครกันค่ะ สาธุค่ะ สาธุด้วยค่ะค่ะ คลิปนี้ป้าแสงก็ลงคลิปแค่นี้ก่อนค่ะต่อไปเป็นการถวายพระพรกันนะคะ